ผมใส่สูทสีเข้มนะครับ
ผมใส่สูทสีเข้มนะครับ
โห หน้าตาดีแบบนี้ยังนัดดูตัวอีก เพย์บอยแน่ๆเลย
ฉันไม่ได้ชอบคุณค่ะ
ฉันไม่ได้ชอบคุณค่ะ
เดี๋ยวสิครับ
นี่พวกเธอนัดใครมาเดทกับฉันเนี่ย
ให้โมจิไหนๆก็ไหนๆแล้วก็ลองดูดิ
ฉันบอกเลยนะว่าขอถอนตัว
คุณชายคะ นี่คือผู้ช่วยใหม่ของคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉันโมจิค่ะ
สวัสดีครับ คุณโมจิ
นี่มันนายคนนั้นนี่
มีอะไรหรือเปล่าครับ
อ๋อ ไม่มีอะไรค่ะ
ดีครับ งั้นงานแรกของคุณ เอารถไปล้างครับ
เดี๋ยวนะ ล้างรถเนี่ยนะ
ครับ ก็คุณเป็นผู้ช่วยของผม ถ้าผมอยากให้ช่วยอะไรเนี่ย คุณก็ต้องช่วยไม่ใช่เหรอครับ ไปได้แล้วครับ
ค่ะ
นายคนนั้นจริงๆด้วย รถก็เหมือนกัน
ว่าไงนะ คนที่เธอที่ตอนนัดเดทคือเจ้านายเธองั้นเหรอ
ก็ใช่น่ะสิ ถ้าฉันรู้นะว่าเป็นเขาอ่ะ ฉันไม่มาสมัครงานที่นี่ตั้งแต่แรกหรอก
งั้นเธอก็ทำให้เขาไล่เธอออกสิ
ก็เป็นความคิดที่ดีนะ
เริ่มเลย รออะไรล่ะ
วันพรุ่งนี้จะมีลูกค้ารายใหญ่เข้ามาคุยงาน ผมฝากคุณโมจิเตรียมการต้อนรับให้ดีด้วยนะครับ
รับทราบค่ะ
สวัสดีครับคุณ เนี่ย ผมให้คุณต้อนรับลูกค้าให้ดีทำอย่างคุณเนี่ย
แบบนี้ลูกค้าต้องไม่พอใจมากเลยใช่ไหมคะ คุณชายต้องรีบไล่ฉันออกแล้วนะคะ
คุณรู้ได้ยังไงว่าผมชอบข้าวหลามเนี่ยคุณนี่ต้อนรับผมดีจริงๆ
ว่าไงนะครับ
จะมัวรอช้าอยู่ทำไมล่ะครับ ไหนล่ะสัญญารีบเอามาให้ผมเซ็นสิ
สัญญาค่ะ
เดี๋ยวคุณไปเอารถมานะ ผมจะพาลูกค้าไปทานข้าว
รถเหรอคะ เราอาจใช้ฉันล้างรถดีนัก ฉันจะสตาร์ทรถให้ไฟฟ้าหมดเลย คุณชัยคะ คุณชัยคะ คือฉันลืมเอารถไปชาร์จให้อะค่ะ ฉันเนี่ยไม่เหมาะกับการผู้ช่วยคุณจริงๆเลยนะคะ งั้นคุณต้องไล่ฉันออกแล้วล่ะค่ะ
ไม่เป็นไรครับ รถผมเนี่ยเป็นไฮบริดไม่มีไฟฟ้าก็ใช้น้ำมันได้ ผมเนี่ยไม่ไล่คุณออกหรอก เอาเป็นว่าผมหักเงินคุณอาทิตย์หนึ่งแล้วกัน
ฮะ
ไปเลยครับคุณลูกค้า นี่ คุณพามาที่ไหนเนี่ย ผมให้คุณหาภัตตาคารไม่ใช่เหรอ
โอ้ยก็ร้านแบบนั้นน่ะ คุณลูกค้าคงทานจนเบื่อแล้วใช่ไหมคะ วันนี้ฉันก็เลยพาลูกค้ามากินส้มตำ
ก็ดีนะครับ
เนี่ย คุณตั้งใจจะทำอะไรเนี่ย ถ้าครั้งนี้ผมเดือดร้อนนะ คุณเจอดีแน่
ตอนที่ผมยังเด็กๆอะครอบครัวผมยากจนมาก แม่ผมมาเปิดร้านขายส้มตำส่งผมเรียนจนจบ หลังจากที่ท่านเสียไปเนี่ย ผมก็ไม่ได้มาทานส้มตำแบบนี้อีกเลย อร่อยมากครับ ขอบคุณมากๆที่พาผมมาทาน
ค่ะ โอ้ยไม่ว่าจะแกล้งยังไงก็ถูกใจไปหมดเลยเหรอเนี่ย
วันนี้คุณทำได้ดีมากเลยนะ
คุณชัยคะ ฉันต้องการลาออกค่ะ
คุณว่าไงนะ
จริงๆแล้วฉันไม่ได้อยากสร้างปัญหาให้คุณหรอกนะคะ ฉันแค่ต้องการให้คุณไล่ฉันออก
คุณคิดว่าผมไม่รู้เหรอ
ว่าไงนะคะ
ว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณคือคนที่เพื่อนๆจับคู่ให้เราในแอปบัสอะ
ฉันไม่ได้ชอบคุณค่ะ ฉันไม่ได้ชอบคุณค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวสิครับ
นี่พวกเธอนัดใครมาเดทกับฉันเนี่ย
คนนี้เหรอคู่เดทผม
เอารถไปล้างครับ
เดี๋ยวนะล้างรถเนี่ยนะ
คุณเป็นผู้ช่วยของผม ถ้าผมอยากให้ช่วยอะไรเนี่ย คุณก็ต้องช่วยไม่ใช่เหรอครับ
งั้นเธอก็ทำให้เขาไล่เธอออกสิ
ก็เป็นความคิดที่ดีนะ แล้วทำไมคุณยังปล่อยให้ฉันทำแบบนั้นอยู่ล่ะคะ
ก็เพราะว่า ผมชอบคุณไงครับ